นี่นะครับทุกคนเห็นไหมข้างหน้ามันจะบอกนะครับว่าอีก 1.2 ไมล์จะมีด่านตาชั่งนะครับ อย่าง GPS รถบรรทุกนี่ก็จะบอกกับทุกอย่างครับเนี่ยบอกว่าอีกกี่นาทีเราจะถึงที่หมายปลายทางนะครับเพราะว่ามันจะคำนวณจากป้ายความเร็วถนนนะครับ มันจะรู้ป้ายความเร็วถนนมันทำให้มันคำนวณได้อย่างค่อนข้างใกล้เคียงเลยครับสำหรับรถบรรทุก ด้วยความเร็วรถบรรทุกนะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าจะถึงเวลากี่โมงไว้ใจค่อนข้างได้ครับตัวนี้ ถ้ารถไม่ติดหรือไม่อะไรนะครับก็จะตามเวลาที่มันบอกเลยครับ ข้างหน้านี่จะเป็นด่านตาชั่งนะครับทุกคนส่วนมากด่านนี้จะปิดนะครับ จะเป็นด่านเล็กๆเราก็จะคอยสังเกตนะครับว่าป้ายเขียนว่าเปิดหรือปิดเพราะบางที่มันจะไม่มียิงสัญญาณเข้ามานะครับ เนี่ยอย่างเลนเนี่ยทุกคนเลนขวาสุดเนี่ยจะเป็นเลนของด่านตาชั่งครับเนี่ยผมเห็นไฟแดงๆแล้วปิดครับตอนนี้เราก็ออกได้เลยครับเห็นไหมป้ายมันจะเขียนว่าเลนขวาสุดนี่คือเข้าด่านตาชั่งนะครับ อย่างถนนเส้นนี้เขาจะให้ความเร็วได้ประมาณ110 115นะครับ เราก็จะวิ่งได้ตามป้ายความเร็วเลยนะครับ รถเล็กก็ต้องวิ่งตามป้ายเราก็วิ่งตามป้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับป้ายความเร็วถนนนะครับว่าวิ่งช้าวิ่งเร็ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยครับว่าเขาล็อกความเร็วรถไว้ที่เท่าไหร่ นี่ก็เป็นด่านตาชั่งนะครับ เขาจะให้เราขึ้นเหยียบทีละเพลานะ เห็นไหมอย่างด่านตาชั่งนี้ครับเขาปิดแต่เขาไม่ได้ยิงสัญญาณเข้ามาที่รถนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยสังเกตเอาเองนะครับ แต่ถ้ามันเปิดแล้วเราเลยด่านบางทีมันมีตำรวจตามออกมาเลยนะครับ แล้วเขาเรียกกลับให้เข้าด่านนะครับพร้อมกับค่าปรับที่รุนแรงนะครับ